สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าๆนะ <laughs> จะไปหาเห็ด จะไปสวนแล้วก็จะไปหาเห็ดเนาะ ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ดอกไม้ เอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลย ดูนะ อันนี้เป็นต้นเมเปิลนะ สวยมากเลย เห็นไหม สีจะแบบสลับสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีส้มนะ สวยสวย เดี๋ยวเราไปหาเก็บเห็ดกันเลยเนาะ มีลูกมันด้วย ลูกด้วยสามดอก แครอทนะเพื่อน ใครไม่เคยกิน ลองกินดูนะ อร่อย นี่ ยังโอเคอยู่ สวยๆ สวยอยู่ทุกคน เห็นไหม ชอบซ่อนอยู่อย่างนี้ เล่นซ่อนหากันนะ แครอทนี่ชอบเล่นซ่อนหากันนะ เออ ดอกสวยๆ ดอกสวยมากเลย เอาไว้เป็นเชื้อ เป็นเชื้อปีหน้า ชอบซ่อน ต้องตาดีๆ ไม่งั้นเดินเหยียบ ซ่อนเก่งเหลือเกิน เมื่อกี้ก็มาตรงนี้แต่มองไม่เห็นนะทุกคน หญ้ามันรก ไอ้นี่ ภาษาสเปนเขาเรียก níscalos นะ níscalo de sangre มันจะมีสองสีนะ อันนี้มันจะเป็นสีแดง มันจะมีสีส้มๆเลยนะ ให้ดูความแตกต่าง อันนี้สีแดงนะ อันนี้สีส้ม เห็นไหม น่าจะเป็นสีส้ม แต่ระวังเห็ดพิษนะเพื่อนๆ เห็ดพิษถ้าตัดปุ๊บ น้ำยางหรือว่าน้ำนมมันจะไหลทันทีนะ แต่อันนี้ถ้ากินได้มันจะไม่มีน้ำนมนะทุกคน แต่มันกินได้ทั้งสองชนิดนะ ชนิดทั้งสองชนิดเนี่ย อันนี้เป็นสีแดงนี่เป็นสีส้มเนาะ กินได้ทั้งสองชนิดเลยจ้า เพื่อนๆความชอบแอบ ชอบแอบของเห็ดแครอทเพราะว่าใบสนมันร่วงเนาะ มันก็เลยทับ เลยมองยาก อันนี้เป็นสีส้มเนาะ อันนี้แครอท อันนี้สีส้ม ชอบซ่อน ชอบซ่อน อันนี้เห็ด พึ่งเห็ด แครอทแดงนะ แครอทแดง แครอท อันนี้สีส้ม มันมีทั้งสีส้มสีแดงนะเพื่อนๆ ไปดูสิ ถ้ามันมีน้ำนมนะ ไม่ใช่นะเพื่อนๆ เห็ดพิษนะ โอ้ยดอกนี้สวย ดอกนี้สวย ดอกนี้สีส้ม นี่ก็สีส้ม มันจะมีสีส้มสีแดงเนาะ สวย มาเจอเห็ดกลุ่มเห็ด เห็ดเหลืองนะเพื่อน เห็ดดำขาเหลือง เยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม นู่น นู่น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 เห็นปะ เห็ดดำขาเหลืองเยอะมาก ก็เลยมาจอดนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็ดแครอท ได้แค่ที่เห็นเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เรามานั่งเก็บเห็ดนี้ดีกว่า ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินมาก <laughs> นั่งอยู่กับที่ก็ได้แล้วเพื่อนๆ นั่งอยู่กับที่ก็เฮ้ย เก็บจนเมื่อยเลย เห็ดเนี่ย จะขึ้นเป็น เขาจะขึ้นเป็น แบบเป็นฝูงอ่ะเป็นฝูงเป็นกลุ่ม เป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยเนาะ เราจะไม่ต้องไปเดินไปไหนมากหรอก นั่งอยู่กับที่ก็ได้เยอะแยะ เก็บ ค่อยๆเก็บ เดี๋ยวช้ำ เดี๋ยวมันช้ำ ถ้ามันขึ้นกับต้นมอสนะเพื่อนๆ มันจะสวย เห็ดนี้มันจะสะอาดมากเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้น กับดินนะ มันจะขึ้นกับหญ้า จะขึ้นกับต้นหญ้า เวลาเราเก็บอย่างเงี้ย เราแค่ตัดเอาตรงรากมันออกนะ ไม่ต้องล้างนะ ถ้าเราจะเก็บไว้กินนานๆนะ เอาไปตากแห้งเลยนะ เอาตากแห้งกินได้เป็นปีๆ เวลาเราจะเอามาทำกินเราก็มาล้างแค่นั้นเอง เห็ดเนี่ย ถนอมอาหารง่าย ของพี่แดงปีที่แล้วนะ เหลืออยู่ถุงหนึ่งยังกินไม่หมดนะ ขนาดแจกเพื่อนไป ตั้งหลายถุง เห็ดเนี่ยถ้าเจอนะ ไม่ต้องไปไหนเราอยู่กับที่แหละทุกคน อยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนหรอก นั่งเก็บไปเถอะ หลังขดหลังแข็ง แต่นี่มันเพิ่งเริ่มขึ้นนะ มันยังไม่ เยอะเท่าไหร่ ถ้าฝนตกอ่ะโอ้ย ทีนี้แหละ ขึ้นเพียบ ปีที่แล้วป่านี้ไม่ค่อยขึ้นนะ มันจะขึ้นเป็นบางปีนะ ขึ้นปีหนึ่งหยุด2 ปีอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ขึ้นทุกปีนะ งามๆเลย ดอกกำลังเล็กๆ นั่งเก็บไปเถอะ เนี่ย เห็ดดำขาเหลือง หรือคนที่นี่เขาเรียก ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกกามะกรกนะกามะกรกก็คือขาเหลืองนั่นแหละกามาแปลว่าขา กรกก็คือเหลืองเนาะ หรือว่าคนสเปนเขาเรียกอามาริยัสนะ อามาริยัส อามาริยัสก็คือเหลืองนั่นแหละ เพราะว่าภาษาสเปนกับภาษาท้องถิ่นน่ะเขาจะ แต่ละพื้นที่เขาจะมีภาษาเป็นของตัวเองนะเพื่อนๆประเทศสเปน หลบเห็ดแครอทหมดแล้ว <laughs> เห็ดแครอทอยู่ข้างล่างนู่นเพื่อนๆนั่งเก็บกับที่เลย หายเมื่อยเลย ก็สนุกดีอะเพื่อนๆเก็บเห็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเก็บกินอย่างเดียวนะมันมีความสุขอะมันสนุกดีอะ เห็ดแครอทอยู่ข้างล่างนู่น ทับหมดรถทับหมดแล้ว เห็ดขาเหลืองขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ ดอกสวยมาก ดอกสวยจริงๆสองดอก สีส้มสีส้ม แครอทสีส้มสวยมาก โอ้ยอันนี้สีแดงสีแดง อันนี้แครอทสีแดง กลับบ้านแล้วเพื่อนๆมาตั้งแต่ 3 โมง <laughs> ตอนนี้6 โมงเย็นเลยกลับบ้านแล้วเนาะ มาตั้งแต่มีแดดจนแดดร่มลมตกเลย อันนี้ทาง กลับบ้านนะ ภูเขาเยอะมาก ประเทศนี้ <laughs> มีแต่ภูเขาอ้อยนั่งก่อน อันนี้มีแต่ป่าแต่ป่าแถวนี้ไม่มีเห็ดผึ้งนะ มีแต่เห็ดแครอทนะทุกคน มาดูว่าได้เยอะขนาดไหนอันนี้ เห็ดแครอทอยู่ข้างล่างนะที่หาแรกๆอยู่ข้างล่างนะทุกคนแล้วมาเจอกลุ่มเห็ดขาเหลือง ก็เลยเก็บนะ ก็เลยทับกัน อันนี้เก็บทีหลังเห็ดแครอท เก็บทีหลัง ก็ได้เยอะนะเพื่อนๆได้ประมาณนี้ นั่งเก็บแต่เห็ด ขาเหลืองจนเมื่อย ดอกมันยังเล็กอยู่นะเพื่อนๆ ก็ได้เยอะอยู่นะถึงจะไม่เต็มตะกร้าตะกร้าใหญ่อยู่ ใส่ถุงไป <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะวันนี้ก็ หาเห็ดแครอทแล้วก็เห็ดขาเหลืองก็ จบคลิปประมาณนี้นะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า